ครับพามาเมืองคลิป ดันเขาครับ ดันเขาดันเขา
เร่งมากไปนะคะ
ดันเขาช่องจอม ตอนนี้มาเจ็ดครับ หก หกแล้วหกแล้ว ห้าแล้ว อ่าลงมาสามเลยครับขี้เกียจเขาซี่แล้ว ดันเขาดันเขายาวๆ อ่ะรอบอยู่พันหก มันสีมีหม้อนึงครับ อยู่ข้างหน้าสั้นกว่านี้ครับ คันผู้ใดอยากบูก็ขึ้นเกียร์สามได้ครับอีกหม้อหนึ่ง จะมีพักหนึ่งประมาณร้อยเมตรพอได้หายใจครับ อีกหม้อหนึ่งจะสั้นกว่านี้แต่ว่าคันที่ขึ้นเอาเอาสบายคือขึ้นเกียร์สอง ขึ้นเกียร์สามนี่สุดเสาครับ รอบแทบบ่เหลือบ่มีโอกาสได้ยกคันเร่ง ขึ้นแบบชิวๆบ่ฟ้าวขึ้นสอง แต่แต่ว่าหม้อนี่ สามสบายครับ ความเร็วยี่สิบ เหยียบรอบก็ยังฟาดให้ฟาดอยู่รอบยังขึ้นอยู่รอบเหลืออยู่ครับ เกียร์สามรอบเหลือๆ
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
ความลาดชันประมาณเจ็ดเปอร์เซ็นต์
รอบเครื่องยนต์สูงเกินไปนะคะ เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
ความลาดชันเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
อ่านี่มีพักนี่ครับพอได้ซับซีซับหาได้ครับพักนี่ อู้พักต่อไปหมดเนี่ยมันริ้วๆอยู่หมด พักนั้นสั้นครับสั้นครับครับ เกียร์สามนี่สุดสาว รอบบ่เหลือเลยล่ะขึ้นได้ แต่คันเกียร์ความร้อนบ่ดีรถ เก่าฮึเกียร์ความร้อนบ่ดีก็ แนะนำขึ้นสองดีกว่าครับ
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
อ่าตัวนี้ส่งสี่
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
ไปสี่ได้ครับ สี่แล้ว อ่าผมส่งหาต่อเลยครับ
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
ตัวนี้ตัวนี้สิได้ลงสามแล้วครับนี่ ถ้ารถบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์แนะนำขึ้นสอง อ่าลงสี่ครับ
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
อ่าลงสามครับ
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
รอบอยู่พันห้าความเร็วยี่สิบ ความลาดสั้นกับประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่รู้สึกว่าสิสิสั้นกว่า กว่าเนินแรกอยู่จักหน่อยครับ ภาคนี้ อ่าเจอรถ อ่าเจอรถเกียร์หนึ่งขวางแล้วครับ โอ้ ไส้ปาดกองไว้เจ้า รถเจ้าทินครับ เจอรถเจ้าถิ่นครับ ไส้ปาดกองเลยครับ เออพี่หลงครับพี่หลง
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
พี่หลงพี่หลง หลงเจ้าถิ่นครับ
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
อ่าขึ้นสี่ครับ ค่อยๆเลี่ยงรอบไปครับ บ่เข็นหลาย ขึ้นสี่ขึ้นเกียร์สี่
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
อ่าสุดแล้วครับหม้อสุดแล้ว อ่าขึ้นห้าครับ